ณัฐวุฒิมันแค่มือซ้ายเรามาดูมือขวาว่าพรรคเพื่อไทยซ่อนไพ่อะไรไว้พี่น้อง อย่าไปซีเรียสกับณัฐวุฒิครับไอ้ณัฐวุฒิมันเป็นแค่มือซ้ายครับมันมาหลอกให้เราสนใจประเด็นที่เราต้องสนใจคือคำสั่งนายกรัฐมนตรีเลขที่ สามหนึ่งเก้าทับสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน หกเจ็ด ตั้งนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นี่นี่คือปลาใหญ่ เรามาคุยกันเรื่องปลาใหญ่สุรพงษ์สืบวงศ์ลีและกิติรัตน์ ณ ระนอง นี่คือปลาใหญ่ครับณัฐวุฒิมันแค่มือซ้ายเรามาดูมือขวาว่าพรรคเพื่อไทยซ่อนไพ่อะไรไว้พี่น้อง หมอสุรพงษ์สืบวงศ์ลีเนี่ยเคยติดคุกคดีใช้ตำแหน่งรัฐมนตรีการคลังโยกย้ายไม่เป็นธรรมในการล้มผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย หรือทำให้เกิดความไม่โปร่งใสในการแต่งตั้งประธานบอร์ดธปท.ธนาคารแห่งประเทศไทยครับ เมื่อวานนี้วันที่แปดตุลาครับพี่น้องมีการประชุมเพื่อสรรหา ประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย ประชุมแล้วนะครับเลือกแล้วนะครับ ผมให้พี่น้องทายครับว่าใครได้เป็นครับ <laughs> ไม่ผิดคาดแน่นอนครับไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับพี่น้องครับผมจะบอกให้ครับคนที่โหวตเลือกไปคือคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง คุณกิติรัตน์ ณ ระนองถูกเลือกเพื่อเป็นประธานบอร์ดธปท.ไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ปรากฏว่า ไม่มีใครกล้าแถลงข่าว <laughs> มันมีเสียงคัดค้านออกมามากมาย ทำให้พวกนี้ไม่กล้าแถลงข่าวครับมันยังไม่ได้แถลงข่าวเด้พี่น้องครับจะบอกให้ นี่คือที่มาว่าทำไมต้องให้ไส้เดือนมันออกมาดิ้นทำไมต้องตีข่าวไอ้ณัฐวุฒิให้ฟูทำไมต้องดึงพวกเราให้สนใจมือซ้าย ทั้งนี้มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยไอ้ณัฐวุฒิมันจะมีปัญญาไอ้หยังสิมาคิดตัวไอ้หยังเล่าอีสานอย่างพวกกูตอนนี้มันไม่ไผเสือมึงแล้ว เห็นไหม เขาดึงไอ้ณัฐวุฒิมาเพื่อดึงความสนใจพวกเราไปให้ล่อเป้าพวกเราไปจริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังจะจัดการคุณกิติรัตน์ ถ้าคุณกิติรัตน์ได้เป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยเขาจะทำลายดร.เศรษฐพุฒิ